ปลูกในนี่
หืมปลูกในนี่ก็เดี๋ยวมันจะเพาะนี่ เพาะนี่ เพาะกระหล่ำ มันมาในรถแล้วมันก็ปลิวออกเนาะไอ้พวกเศษที่เราจะมาขัดออกเนาะ เมล็ดบวบหอมค่ะ เราเตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ไม่ใช่พันธุ์ไฮบริด แล้วก็เราก็จะเอามาปลูกเป็นรุ่นที่สี่นะคะ ปลูกมาแล้วสามรุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะก็พันธุ์ก็ยังถือว่าต่อยอดได้อยู่นะคะ ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เก็บไว้ปลูก ฤดูกาลต่อไปค่ะ